สวัสดีครับ ผมสาครคงสุขนะครับนายกเทศมนตรีตำบลกาบเชิงนะครับ วันนี้นะครับจะพาพี่น้องมาดูห้วยซึ่งมาตั้งแต่ห้วยสำเริงต้นน้ำนะครับอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญนะครับไหลเข้ามาสู่ เส้นทางนี้นะครับมีพื้นที่ในการไหลผ่านจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับ สิบเอ็ด หมู่บ้านในเขตพื้นที่ ตำบลกาบเชิงนะครับ วันนี้นะครับ จากการบริหารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมมีแนวคิดนะครับเพราะว่า มีแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะทำไมทุกวันนี้ การจับจ่ายใช้สอยในการ เป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนถึงลำบากขึ้นลำบากขึ้นนะครับก็เลยมาดูว่าเอ๊ะเกิดจากอะไรก็เลยเห็นนะครับว่าส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ไปจับจ่ายใช้สอยในการซื้ออาหารซื้อผักซื้อปลาซึ่งส่วนใหญ่ในในตลาดนะครับก็เลยคิด เรื่องโครงการนะครับโดยการทำแหล่งอาหารชุมชนนะครับคือแซนด์วิชปลานะครับวันนี้นะครับ การใช้ลำห้วยใช้น้ำที่ผ่านมานั้นนะครับ เกิดปัญหาอย่างมากในเรื่องของการ ขาดแคลนน้ำส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีการขุดร่องนะครับขุดคลองนะครับแล้วก็ทำให้ระบบนิเวศเกิดความเสียหาย ปลาก็ไม่มีอาหารที่จะกินนะครับก็เลยต้องมาทำโครงการนะครับโครงการ นะครับอย่างที่พี่น้องเห็นในภาพเนี่ยนะครับที่มี รั้วที่เป็นรั้ววงๆนะครับพี่น้องก็เห็นนะครับรั้ววงๆนี่คืออะไรนะครับคือไม้ไผ่เนี่ยนะครับจะมาทำเป็นเอาพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเราคือเป็นที่ ประกอบอาหารให้ปลานะครับง่ายๆเป็นที่ประกอบอาหารให้ปลานะครับ นะครับก็นี่คือจุดที่เราทำแหล่งอาหารนะครับ โดยการนำนะครับนำนำฟางนะครับนำฟางมาเสร็จก็ใส่ด้วยปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ใส่ด้วยน้ำยา อี เอ็ม นะครับแล้วก็จะเกิดไรแดงนะครับซึ่งไรแดงตรงนั้นเนี่ยจะเป็นอาหารของของปลานะครับพอเป็นอาหารของปลาเสร็จนะครับ ก็จะเป็นอาหารของคนในพื้นที่ทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเองได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับชุมชนนะครับบ้าน บักจังหมู่สิบหกนะครับและหมู่สองเป็นต้นแบบในการทำในปีนี้ นะครับเราจะมี เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับว่าในช่วง สามสี่ เดือนเนี่ยนะครับ ไม่ให้ใครมาทำอะไรตรงนี้ไม่ให้มีการจับปลานะครับปล่อยให้ปลามันเกิด โตขึ้นนะครับมีสุขภาพดีอ้วนท้วนสมบูรณ์จากการกินนะครับอาหารที่เราทำไว้เนี่ยนะครับพอน้ำหลากมาจากห้วยสำเริงนะครับมันก็จะไหลไปสู่พี่น้องประชาชนทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน นะครับทางพี่น้องก็จะได้ อาหารก็คือปลาในการรับประทานนะครับ ก็จะได้ลด ภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ ผมเองมีแนวคิดนะครับว่าจะทำในทุกๆปีนะครับ ปีนี้เป็นตรงนี้เป็นเป็นโมเดลแรกนะครับ เป็นโมเดลแรกในปีนี้นะครับ ปีถัดไปก็จะเปลี่ยนจุด นะครับ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ในพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่บักจางหมู่ สิบหก ที่ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับเทศบาลตำบลกาบเชิงในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ให้งดนะครับลด ลดเลยนะครับ ตัดเลยนะครับ ไม่ต้องมาหาอาหารตรงนี้ปล่อยให้ปลามัน ใหญ่ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเห็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นในโครงการนี้นะครับ ก็ คงจะเป็นแนวคิด ตามเจตนารมณ์นะครับ ในการขับเคลื่อนงานตามนโยบาย ของผมเองนะครับ ซึ่ง มีนโยบายมากมายที่ทำแต่วันนี้คือนโยบายนี้เป็นนโยบาย อีกนโยบายหนึ่งนะครับ เพื่อแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็คงจะ ได้พบปะนะครับ แล้วก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ได้เห็นความชัดเจนในการขับเคลื่อนนะครับ การขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยนะครับ ขาดไม่ได้นะครับหนึ่งคืออะไรครับ พี่น้องเนี่ยต้องให้ความสำคัญช่วยกัน นะครับ ช่วยกันนะครับ แค่สี่เดือนแป๊บเดียวนะครับสี่เดือนนะครับ เราก็จะมีแหล่งอาหารชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ในพื้นที่ตำบลกาบเชิงของเราครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ